ครับสวัสดีครับเดี๋ยวพามาชมการติดตั้งรั้วคาวบอยที่ติดตั้งเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมภายในสี่วันนะครับผม นี่ครับผมรั้วคาวบอยคานสามชั้นนะครับผมของทีมงานรั้วคาวบอยอำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม <coughs> ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมในเบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม แปด แปด สอง สาม หก ครับผม นี่เป็นการที่มาติดตั้ง ภายในสามวันสี่วันสี่วันครับผม เสร็จเรียบร้อย พ่นสีเรียบร้อยครับผม <coughs> นี่มาล้อมที่ บ้านโกรกขี้หนูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่ครับ รั้วคาวบอยคานสามชั้นล้อมฟาร์มไก่ของน้องโยครับผม โชคดาราฉายครับผม ที่ เมื่อกี้ไปรับชัยชนะมาในเงินเดิมพันเจ็ดสิบล้านสองแสนนะครับผม กำลังจะขยายฟาร์มต่อครับผม <coughs> ครับทางเรามีทั้งรั้วคาวบอยสองคานรั้วคาวบอยสามคานรั้วคาวบอยแบบแผ่นทึบสามคานและสองคานนะครับผม แล้ว รั้วแบบสำเร็จ แผ่นสำเร็จอัดแรงนะครับผม ติดตั้งง่าย เสร็จเร็วครับผม คงทนแข็งแรงนะครับผม <coughs> ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ทั้งรั้วตะข่าย ก็มีครับผม รั้วตะข่ายมีทั้งรับประกันแปดสิบปี ทั้งอุปกรณ์และ ตะข่ายนะครับผม <coughs> ก็ฝากเพจรั้วคาวบอยและ ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมถ้าสนใจติดต่อ ก็เข้าไปดูได้นะครับผมทางรั้วคาวบอย ตามติดตามผลงานได้นะครับผม พามาชม อันนี้ร้อยสามสิบ กว่าเมตรนะครับผม ร้อยสามสิบกว่าเมตรก็ติดตั้งเสร็จภายใน <coughs> สี่วันครับผม นะครับพาเดินดูบริเวณรอบๆครับ มีรั้วหลากหลายให้เลือกให้ชมกันนะครับผมให้ มีให้เลือกหลากหลายครับผม นี่ก็จะไปเก็บสีอีกครั้งอีกรอบนะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ในเบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม แปด แปด สอง สาม หก นะครับผม ได้รั้วสวยๆที่ไปล้อมที่ที่นาที่สวนที่บ้านนะครับผม เพิ่มความงามเพิ่มความมีเสน่ห์ เพิ่มราคา ให้กับพื้นที่ของเรานะครับผม อันนี้เสร็จเราก็จะไปต่อสารคาม แล้วก็อำเภอนาโพ แล้วก็ หินเหล็กไฟแล้วค่อยไปรั้วตะข่ายที่อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ผลิตและจำหน่ายรั้วนะครับผมของทีมงานรั้วคาวบอยอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ครับฝากผลงานด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งทางรั้วคาวบอยคูเมืองและช่อง YouTube รั้วคาวบอยคูเมืองด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม